นิยายเรื่อง
เพื่อนรักวันหลอน
อี พี ที่หนึ่ง
เพื่อน
คืนอันแสนเงียบสงัด ที่มีเพียงแสงไฟของตึกในเมืองสาดส่องมาในห้อง นี่เป็นเวลาที่ดึกมากแล้ว อพาร์ตเมนต์ที่มีผู้คนกำลังพักผ่อน เพื่อนอนเอาแรงไปสู้กับวันพรุ่งนี้ เด็กหนุ่มคนหนึ่งนอนเล่นมือถือ ด้วยอาการเคลิ้มเคลิ้มพร้อมจะหลับด้วยอาการง่วงเต็มที่ เสียงเคาะประตูหน้าห้องของเขาก็ดังขึ้น มันช่างฟังดูเยือกๆไร้ชีวิตเหลือเกิน เสียงเคาะประตูที่ช้าเป็นจังหวะเรียบๆ ที่ใครได้อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ คงต้องขนลุกบ้างละ แต่ ยูโน่ นอนยังอ่ะ เปิดประตูให้หน่อย เสียงตะโกนเรียกชื่อจากเด็กหนุ่มที่อยู่นอกห้อง ทำเอาเจ้าของห้องอย่างยูโน่ต้องเบื่อกับพฤติกรรมของไอคิวเพื่อนสนิทของเขาคนนี้ เพราะไอคิวมักจะมานอนที่ห้องเขาบ่อยมากๆ เด็กหนุ่มเดินไปเปิดประตูด้วยอาการเซ็งแบบชินๆ พร้อมทั้งบ่นกับเพื่อนของตัวเอง
โห มาดึกขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะไอคิว บางทีฉันอาจจะนอนแล้วก็ได้นะเว้ย
เด็กหนุ่มบ่นพลางเดินอย่างงัวเงียเล็กน้อย แต่เพื่อนของเขากลับไม่ได้ฟังอะไรเลย แถมยังเดินไปนอนที่เตียงแล้วหลับทันที
แล้วคือ ห้องนายก็มีอะทำไมไม่นอนวะ ถามจริง
เด็กหนุ่มรู้ตัวอีกทีเมื่อเหลือบไปเห็นเพื่อนนอนหลับปุ๋ยบนเตียงตัวเอง
เอาเฮ้ย หลับแล้ว เอาไอ้นี่นี่ เฮ้ย นายจะสบายเกินไปเปล่าวะไอคิว
เด็กหนุ่มได้แต่มองเพื่อนสนิท โดยที่เขาเองก็หมดปัญญาจะแก้ไขพฤติกรรมของเพื่อนสนิทอย่างไอคิว ก็ทำได้เพียงไปชงกาแฟมากินแก้ง่วง เพราะทุกครั้งที่เพื่อนคนนี้มานอนที่ห้อง ก็มักจะไม่ค่อย save ตัวเอง ไอคิว เป็นหนุ่มอ่อนโยน เรียนเก่ง และมีความสามารถหลากหลายด้าน แต่มักจะไม่ค่อยกล้าสู้คน ต่างกับยูโน่มากๆ ซึ่งยูโน่เป็นคนดื้อ ฉลาดในไหวพริบ เก่งในทางสมรรถภาพทางร่างกายเป็นเลิศ ทั้งยังเป็นที่รู้จักในเรื่องฝีมือการกระทืบคนอีก ทำให้ ไอคิว มักจะถูกปกป้องโดยยูโน่อยู่เสมอ ยูโน่และ ไอคิว ทั้งคู่มารู้จักกันในมหาลัยแห่งนี้ เพราะทั้งคู่เรียนคณะศิลปศาสตร์ ยูโน่หวนย้อนนึกถึงอดีตตอนที่ได้รู้จักกับ ไอคิว ครั้งแรก คือช่วงการเรียนการวาด ดออิ่ง ไอคิววาดรูปออกมาได้ดี แต่โดนเพื่อนในคณะแกล้งทำน้ำหกใส่จนเสียหาย ยูโน่จึงสละงานของตัวเองให้กับไอคิวแล้วบอกกับอาจารย์ว่าเขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มา ทำให้เด็กหนุ่มต้องถูกหักคะแนน ไอคิวได้ขอบคุณยูโน่ที่ช่วยเขา และหลังจากนั้นเด็กหนุ่มเลือดร้อนอย่างยูโน่ก็ได้กระทืบกลุ่มคนที่ทำน้ำหกใส่งานของไอคิวในเวลาต่อมา และได้กำชับห้ามกลั่นแกล้งไอคิวอีก ที่เขาทำแบบนั้นไป ก็เพราะเขาเองก็ไม่ชอบเห็นใครถูกกลั่นแกล้ง หลังจากวันนั้นยูโน่กับไอคิวก็ได้สนิทกันมาเรื่อยๆจนปัจจุบัน เด็กหนุ่มยังคงนั่งคิดย้อนนึกถึงความหลังที่ได้เจอกับเพื่อนอย่างไอคิวที่โซฟาข้างๆเตียงไปเรื่อยๆจนเวลาเช้า เอ้ย อะไรของนายเนี่ย มานั่งจ้องฉันทำไมอ่ะ ไอคิวที่งัวเงียตื่นขึ้นมาก็ถึงกับต้องอุทานด้วยความตกใจ เมื่อเห็นยูโน่กำลังจ้องเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย
คาใจบางอย่างว่ะ แต่ว่าฉันหาคำตอบไม่ได้ ฉันเลยมานั่งจ้องนาย เผื่อคิดออก
เด็กหนุ่มเล่าเรื่องที่คาใจให้เพื่อนสนิทฟังเกี่ยวกับความรู้สึกที่เขาไม่เข้าใจ เขาได้เล่าถึงยิปซีรุ่นพี่ผู้หญิงที่คณะ ให้เด็กหนุ่มที่เพิ่งตื่นฟังว่า รุ่นพี่คนนี้มักชวนเขาไปนั่นไปนี่เรื่อยๆ และมักจะทำตัวใกล้ชิดจนเขารู้สึกว่าบางทีก็อึดอัด บางทีที่ไม่เจอก็รู้สึกขาดหาย ทันทีที่ไอคิวได้ฟังเรื่องราว ก็สรุปได้ว่าอาการของเพื่อนเขาคนนี้คือมีความรัก ชัดเลยยู นายกำลังชอบพี่ยิปซี และไม่ต้องเถียง ฉันดูออกนะ นี่แหละคำตอบ นอนได้แล้ว ได้นอนยังอะ เด็กหนุ่มสรุปคำตอบให้เพื่อนพร้อมถามอาการด้วยความเป็นห่วง เนื่องจากขอบตาของยูโน่คล้ำเป็นหมีแพนด้าหลังจากที่ไม่ได้นอนมาทั้งคืน
ก็ฉันคาใจนี่หว่า ฉันเลยนอนไม่หลับทั้งคืนเลย
เด็กหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่เข้าใจตัวเองอย่างเห็นได้ชัด บ้าบอ คิดอะไรเยอะแยะ ถึงเวลานอนก็นอนดิ เดี๋ยวเอางี้ ฉันช่วยดูพฤติกรรมพี่เขาให้ ว่าเขาชอบนายจริงหรือเปล่า หรือแค่รู้สึกดีด้วย โอเคไหม นอนได้แล้ว เจ้าแพนด้าน้อย ไอคิวเรียกเพื่อนให้ไปนอน ด้วยคำพูดและท่าทางล้อเลียนขอบตาอันคล้ำของเด็กหนุ่ม
แพนด้าน้อย แพนด้าน้อย
อะ
ได้เจอดีแน่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งหนีเท้าฉันให้ทันนะ
ยูโน่เดี๋ยว
ฉันจะไล่เตะนายเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวใจเย็นแพนด้าน้อยใจเย็น
ล้อเลียนฉันเหรอ
ไอ้อย่า
เฮ้ย มานี่เลย มานี่
หลังจากที่ไม่ได้นอนมาทั้งคืนทำให้ยูโน่หลับไปในขณะที่ไอคิวยังนอนเล่นเกมอยู่ข้างๆ ไอคิวที่เห็นเพื่อนเงียบไปจึงได้กลับมาดูก็พบว่าเพื่อนของเขาหลับไปแล้วเด็กหนุ่มได้มองไปยังเพื่อนที่กำลังหลับทำให้เผลอยิ้มออกมาเล็กน้อย เวลาหลับ นายก็น่ารักดีนะ แต่เวลาตื่นเนี่ยหนวกหูชิบหายเลย ว่าแต่ เอาจริงดิ นายกำลังจะมีความรักจริงเหรอวะ ถ้านายมีแฟน ฉันเหงาตายเลยนะ เพราะว่า ฉันก็มีแค่นายที่อยู่ข้างฉันมาตลอด ฉันยังนึกไม่ออกเลยวะ ถ้านายคบกับพี่ยิปซี นายจะมีเวลาให้เพื่อนอย่างฉันเหมือนเดิมปะวะ เด็กหนุ่มบ่นด้วยสีหน้าเศร้านิดๆพร้อมทั้งมองเพื่อนที่กำลังนอนหลับอยู่ข้างหน้า เพราะเขาเองมีเพื่อนที่คอยช่วยเหลือเขาเข้าใจเขาและปกป้องเขาเพียงแค่คนเดียว ถึงแม้ว่าเพื่อนเด็กหนุ่มอย่างยูโน่จะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่อยู่ในกฎเป็นคนที่ดื้อจนไม่มีใครคบหา แต่ ไอ คิว กลับมองเห็นตัวตนจริงๆของเขาที่คอยปกป้องคนอื่นไม่ให้ถูกรังแกหรือโดนเอาเปรียบ ถึงวิธีการอาจจะไม่ถูกต้องนักแต่ยูโน่ก็เป็นคนจิตใจดี นั่นทำให้เด็กหนุ่มรู้สึกว่ากำลังจะห่างกับเพื่อนคนนี้ออกมาในระดับหนึ่ง หากเพื่อนของเขาคนนี้มีความรัก เด็กหนุ่มนอนคิดอยู่นานจนเผลอหลับไปอีกคน อี พี ที่สอง
ระยะห่าง
ณ มหาวิทยาลัย เช้านี้ก็เหมือนวันปกติทั่วไป นักศึกษาต่างไปเรียนตามคลาสแต่ทว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ทำให้ ไอ คิว ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวกว่าทุกวัน น้องยู น้อง ไอคิว พี่ยิปซีสาวสวยประจำคณะเข้ามาทักทายทั้งคู่ ในขณะที่สองหนุ่มกำลังเดินกลับเนื่องจาก วิชาที่ทั้งคู่เรียนนั้น ติดประกาศงดคลาสเรียนที่หน้าประตู
ครับพี่ยิปซี มีอะไรเหรอครับ
ยูโน่ทักทายพี่ยิปซีด้วยอาการกึ่งตื่นเต้นกึ่งงุนงงโดยไม่ทันสังเกตเลยว่า ไอคิวที่ยืนอยู่ข้างๆนั้นมีสีหน้าที่เศร้านิดๆนั่นก็เพราะว่าเด็กหนุ่มตัดสินใจโทรนัดพี่ยิปซีเพื่อให้มาชวนยูโน่ไปเดท แม้ว่าไอคิวจะรู้สึกกลัวที่อาจจะต้องห่างกับเพื่อนรักของเขาแต่สิ่งที่เขาอยากเห็นมากกว่าคือรอยยิ้มอันแสนมีความสุขของเพื่อนอย่างยูโน่ อืมงั้น ฉันกลับก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยกัน ไปก่อนนะครับพี่ยิปซี เด็กหนุ่มบอกลาเพื่อนรักก่อนจะแยกย้ายกลับไป แต่จริงๆแล้วเด็กหนุ่มยังแอบมองเพื่อนของเขาไปกับพี่ยิปซีด้วยความรู้สึกที่เขาเองไม่เคยได้สัมผัส มันทั้งเคว้งคว้าง ทั้งโดดเดี่ยว ทั้งความรู้สึกอีกมากมายที่ถาโถม ณ ร้านอาหาร ความจริงแล้วเนี่ย วันนี้พี่นัดคนคนหนึ่งไว้ด้วยนะ เดี๋ยวคงมาแหละ อ้อ พี่ว่านะ ไอคิว ดูเศร้าๆนะ พี่ยิปซีพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ดูเศร้ากว่าปกติที่มากับยูโน่
ผมก็รู้สึกนะพี่ ช่วงนี้ดูมันไม่ค่อยร่าเริงเลยอะ
เด็กหนุ่มได้เปิดใจคุยกับรุ่นพี่สุดสวยในหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของ ไอ คิว ในบรรยากาศคาเฟ่ที่ควรจะคลื้นเครงเหมือนเคย กลับดูหดหู่กว่าที่ควรเป็น พี่ว่านะ เราสองคนน่ะน่ารักดีนะ เมื่อไหร่ที่พี่เห็นยูโน่ พี่ก็จะเห็น ไอ คิว พี่ว่าเราทั้งคู่ก็ดูน่ารักดีจริงๆนะ หญิงสาวได้เล่าถึงความรู้สึกชอบในตัวของยูโน่กับ ไอ คิว ในหลายๆโมเมนต์ที่เธอได้พบเห็นเวลาที่ทั้งสองหนุ่มอยู่ด้วยกัน
พี่ยิปซี ผมว่าผมชอบพี่ว่ะ
คำพูดของเด็กหนุ่มที่พูดออกมากระทันหันทำให้สาวรุ่นพี่ถึงกับนิ่งไปชั่วขณะ แก้มแดงด้วยอาการเขินเล็กน้อย ก่อนที่จะยิ้มและหัวเราะเบาๆ หญิงสาวเอื้อมมือไปแตะบริเวณคางของเด็กหนุ่ม ยู แน่ใจเหรอ ว่าความรู้สึกนั้นเกิดกับพี่จริงๆ เอาสิ งั้นมาลองคบกันดู แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าไม่ใช่ ก็ให้บอกนะ เด็กหญิงเสนอเงื่อนไขที่จะลองคบเด็กหนุ่ม ทั้งคู่คุยกันอย่างมีความสุข โดยไม่รู้เลยว่า โต๊ะข้างๆ ที่กำลังนั่งฟังพวกเขาคุยกันอยู่นั้น คือ ไอคิว แค่นายมีความสุข ฉันก็ดีใจแล้วล่ะ ฉันช่วยนายแล้วนะ ยูโน่ เสียงความคิดเหล่านี้ดังวนๆในหัวของเด็กหนุ่ม จนน้ำตาของเขาเริ่มไหลออกมา เด็กหนุ่มลุกออกมาจากที่แห่งนั้น โดยปล่อยให้ยูโน่คุยกับพี่ยิปซีต่อไป หลังจากเดทกับรุ่นพี่ยิปซีเสร็จ เด็กหนุ่มก็ต้องกังวลใจ เมื่อเขาไม่สามารถติดต่อเพื่อนของเขาได้เลย
แปลกจังไอคิว ทำไมนายต้องปิดเครื่องด้วยนะ
เด็กหนุ่มได้เพียงคิดหนักมาก และความกังวลเริ่มไหลเข้ามาในหัวของเขามากมาย นายหาฉันเหรอ เสียงที่คุ้นเคยแว่วเข้ามาทำให้ยูโน่คลายความกังวลทั้งหมดออกไปได้ เมื่อเสียงที่เขาได้ยินคือเสียงของ ไอคิว
หายไปไหนมา โทรหาตั้งหลายสาย นายก็ปิดเครื่อง
เด็กหนุ่มเค้นถามสาเหตุ เพราะตนเองนั้นเป็นห่วงเพื่อนคนนี้เอามากๆ อ๋อ พอดี ช่วงขากลับน่ะ ฉันกำลังจะส่งเมสเสจไปถามเรื่องการบ้าน แต่ก็โดนรถเฉี่ยว ทำให้มือถือฉันตกพื้นจนพังอ่ะ ตอนนี้กำลังจะส่งซ่อมอยู่น่ะ หลังจากที่ไอคิวเล่าเรื่องทั้งหมด ยูโน่ก็เริ่มใจเย็นลง แล้วรู้สึกสงสารเพื่อน ทั้งยังรู้สึกผิดเล็กๆ เพราะเขารู้ดีว่าเพื่อนของเขานั้นทำอะไรไม่ค่อยระวังตัว เด็กหนุ่มจึงได้คอยปกป้องดูแลไอคิวมาตลอด แต่ครั้งนี้เขากลับปล่อยให้ไอคิวกลับที่พักโดยลำพัง หลังจากทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกติแล้ว เด็กหนุ่มที่เห็นสีหน้าของไอคิวดูเศร้า จึงแกล้งไอคิวจนกลับมายิ้มร่าเริงได้เหมือนเดิม
เฮ้ย สนุกชะมัดเลยอะเฮ้ยอ๋อคืนนี้นายจะนอนห้องฉันเหมือนเดิมก็ได้นะ ถือว่าไถ่โทษ ที่ฉันเนี่ยปล่อยให้นายเดินกลับคนเดียวอะโอเคเปล่า
ด้วยความรู้สึกผิด เด็กหนุ่มจึงเสนอกับเพื่อนแบบนั้น ใจหนึ่งก็เพื่อไถ่โทษ แต่อีกเหตุผล ก็เพราะไม่อยากให้เพื่อนอย่างไอคิวต้องรู้สึกต่างจากที่เคยเป็น อี พี ที่สาม
Message
ณ ห้องเรียน
หายไปไหนอีกเนี่ย ไอ้คิวนะ นายไปไหนของนายอะหรือเป็นอะไรหรือเปล่านะ
เสียงความคิดมากมาย ค่อยๆไหลผ่านเข้ามาในหัวของเด็กหนุ่ม ในขณะที่กำลังนั่งเรียน เมื่อวันนี้ตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมา ก็ไม่พบไอคิวเลย ไม่ว่าจะตามไปดูที่ห้องพักก็ไม่พบ อีกทั้งยังไม่มาเรียน ซึ่งมันขัดต่อนิสัยเด็กเรียนอย่างไอคิวเอามากๆ เด็กหนุ่มได้แต่นั่งคิดเรื่องของเพื่อนจนไม่ได้ยินเสียงรอบตัวจนเลิกคลาส เสียงมือถือของเด็กหนุ่มก็ดังขึ้น เมื่อเปิดดูก็มีสายเข้าจากพี่ยิปซีที่โทรมาชวนเขาไปที่สวนสาธารณะใกล้ๆ แต่ด้วยน้ำเสียงของรุ่นพี่ยิปซีไม่ค่อยดีนัก ทำให้เด็กหนุ่มต้องรีบไปด้วยความเป็นห่วง เมื่อมาถึงสวนสาธารณะ เด็กหนุ่มก็ได้พูดคุยเรื่องที่ทั้งคู่กังวล ซึ่งก็คือเรื่องของ ไอ คิว โดยพี่ยิปซีนั้นบอกว่าได้รับข้อความจาก ไอ คิว เมื่อเช้า ข้อความดังกล่าวมีเนื้อหาประมาณว่า ผมหนาวครับ บอกยูด้วย ว่าไม่ต้องเป็นห่วง ไม่นานผมจะต้องไปแล้ว ด้วยข้อความนี้ก็ต้องทำให้ทั้งคู่ยิ่งรู้สึกกังวลใจมากกว่าเดิม และเมื่อยิปซีได้รู้ว่ามือถือของ ไอ คิว นั้นพังและกำลังซ่อมอยู่ ยิ่งทำให้ขนลุก เพราะข้อความที่ได้รับมานั้นมาจากเบอร์ของ ไอ คิว จริงๆ หลังจากที่ทั้งคู่คุยกันสักพัก ด้วยความเป็นห่วง ทั้งคู่จึงตกลงกันว่าจะตามหา ไอ คิว เพื่อหาความจริงว่า ไอ คิว กำลังจะไปไหน จะย้าย หรือจะไปที่ไหนด้วยเหตุจำเป็นอะไรหรือเปล่า ทั้งคู่แยกย้ายกันไปสถานที่ต่างๆ ที่คิดว่า ไอ คิว น่าจะไปที่นั่น แต่แล้วก็ไม่มีใครพบตัว ไอ คิว เลยจนค่ำ ทั้งคู่จึงแยกย้ายกันกลับ แล้วค่อยติดต่อแจ้งความในวันรุ่งขึ้น แต่ทว่าความห่วงของเพื่อนที่มีมากผสมความกังวลใจ ทำให้เด็กหนุ่มออกตามหาเพื่อนอีกครั้ง
เฮ้ยจริงสิ หรือว่าจะเป็นที่นั่นน่ะ
หลังจากคิดสถานที่บางแห่งออก เด็กหนุ่มรีบรุดไปที่นั่นทันที ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆแล้ว แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเด็กหนุ่มเลย เมื่อไปถึงจุดหมาย เด็กหนุ่มก็ได้พบ ร่างของชายคนหนึ่งที่คุ้นตากำลังนั่งเล่นอยู่ที่ม้านั่ง
ไอ้คิว นายทำไมมานั่งอยู่นี่คนเดียวอะ
เด็กหนุ่มรีบเข้าไปหาด้วยความเป็นห่วง เขาก็ไม่เคยห่างกับเพื่อนนานเป็นวันแบบนี้มาก่อน ทำให้เขานั้นรู้สึกว้าวุ่นใจ ยู นายจำที่นี่ได้ด้วยเหรอ <laughs> เวลามีเรื่องอะไรไม่สบายใจ เราก็ชอบมานั่งระบายทุกข์กันที่นี่ เด็กหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนปนเศร้า โดยไม่ได้สนใจเลยว่ายูโน่นั้นกำลังร้อนรนใจ
แล้วว่าแต่ทำไมนายมาที่นี่อะมีเรื่องอะไรไม่สบายใจงั้นเหรอไอ้คิว
เด็กหนุ่มที่เริ่มคลายความเครียดลง จึงได้นั่งคุยกับเพื่อนที่มานั่งตรงนั้นเหมือนที่ผ่านๆมา ลมที่พัดผ่านร่างกายของทั้งคู่นั้น เย็นจนทำให้เด็กหนุ่มที่ร่างกายบอบบางอย่างไอคิว ต้องตัวสั่นเป็นลูกนกเปียกฝน เด็กหนุ่มเห็นเพื่อนนั่งตัวสั่นแบบนั้น จึงถอดแจ็คเก็ตหนังให้ และได้คุยกันในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องที่ไอคิวไม่ยอมไปเรียน ทั้งเรื่องที่ส่งข้อความหาพี่ยิปซี ทั้งเนื้อหาของข้อความ นี่ยู ถ้าสักวัน ฉันต้องหายไป นายจะจดจำเรื่องของฉันได้หรือเปล่า ยูโน่ได้เพียงแต่ยิ้มไม่ตอบคำถามอะไร หลังจากถามยูโน่ออกไปแบบนั้น ทำให้ฝ่ายที่ถูกถามถึงกับต้องชงนกับคำถามนั้น
ทำไมนายถามแบบนั้นน่ะ นายจะย้ายไปไหนอย่างนั้นเหรอ
คำถามมากมายผุดขึ้นมา เมื่อสีหน้าของคนถามนั้นบ่งบอกถึงความจริงจัง เศร้าหมอง จนทำให้เด็กหนุ่มรู้ว่า เพื่อนที่กำลังถามเขาในตอนนี้นั้น ไม่ได้แกล้งเขาแน่ๆ นายจำวันที่นายไปเดทกับพี่ยิปซีได้ไหม เด็กหนุ่มเริ่มเล่าเรื่องย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ในวันนั้น ด้วยท่าทีที่เศร้าหมอง วันนั้นฉันลืมบอกนายเรื่องการบ้าน เลยจะส่งข้อความไปบอกนาย เรื่องราวเพิ่งเริ่มเล่า เด็กหนุ่มก็เริ่มมีอาการน้ำตาไหล ร้องไห้ออกมา และยังพยายามเล่าเรื่องต่อไป ยูโน่ก็ไม่กล้าที่จะขัดอะไร ได้แต่ปล่อยให้เพื่อนของเขาเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ จริงๆแล้ว วันนั้น ฉันไม่ได้ถูกรถเฉี่ยวหรอก แต่ฉันถูกรถชน เมื่อได้ยินดังนั้น ยูโน่ก็เริ่มประติดประต่อเรื่องราว ทั้งเรื่องที่ไอคิวไม่ไปเรียน เรื่องที่มีข้อความส่งเข้าไปหาพี่ยิปซี เรื่องที่ไอคิวมาอยู่ที่นี่ ฉันชอบนายนะยู แต่ฉันคงไม่มีโอกาสได้อยู่กับนายแล้ว เด็กหนุ่มได้บอกความในใจกับเพื่อนของเขา พร้อมน้ำตาที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเลือด ยูโน่เห็นไอคิวแบบนั้น กลับไม่มีความกลัว เด็กหนุ่มโผกอดเพื่อนที่ตอนนี้ร่างกายชโลมไปด้วยเลือด ภาพเรื่องราวต่างๆที่เคยมีความสุขด้วยกัน มันผุดขึ้นมามากมาย ทำให้ยูโน่รู้ว่าจริงๆแล้วเขานั้นไม่ได้ชอบพี่ยิปซีเลย แต่ความรู้สึกต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่เกิดกับไอคิว ยูโน่ชอบไอคิวตั้งแต่ช่วงที่ไอคิวมาพักที่ห้องบ่อยๆแล้ว
ไอคิว อย่าไปไหนเลยนะ กลับไปกับฉันนะ โอเคไหม ไม่ใช่นายที่รู้สึกแค่ฝ่ายเดียวหรอก ฉันก็ชอบนายเหมือนกันนะ ฉะนั้นอยู่กับฉันนะ ต่อให้นายเป็นผี ฉันก็ไม่กลัว
เด็กหนุ่มพยายามกอดเพื่อนของตัวเอง ที่มีสภาพตอนนี้มีเลือดท่วมตัว เสื้อผ้าที่เปลไปด้วยเลือด ทำให้ยูโน่ยิ่งกอดแน่นเข้าไปทุกที
เออเฮ้ย ฮะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เอา นี่ฉันเนี่ย ฝันไปอย่างนั้นเหรอ
เด็กหนุ่มสะดุ้งตื่นและพบว่าเรื่องที่ไอคิวตายนั้นเป็นเพียงแค่ความฝัน ทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้น แต่คืนนี้ก็ยังทำให้เขารู้สึกเป็นห่วงเพื่อนของเขา อี พี ที่สี่
สารภาพ
เสียงมือถือของเด็กหนุ่มดังขึ้นพร้อมปรากฏเมสเสจจากใครบางคน บรรยากาศตอนนี้ช่างเย็นเยือกกว่าปกติ เด็กหนุ่มเหลือบมองดูเวลาพบว่าตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยเข้าไปสามทุ่มกว่าแล้ว เขาเปิดดูข้อความที่ถูกส่งมาแล้วต้องตกใจหน้าถอดสี ยู ฉันหนาว หนาวเหลือเกิน ที่นี่หนาวมากๆด้วยเนื้อความดังกล่าวนั้นทำให้เด็กหนุ่มแทบประสาทกิน เขารีบโทรไปหาพี่ยิปซีทันที
ไอคิว ไอคิวส่ง message มาหาผมเหมือนที่ส่งไปหาพี่เลย
น้ำเสียงที่สั่นไปด้วยความร้อนใจนั้นทำให้สาวน้อยต้องรีบออกมาหาแฟนหนุ่มของเธอที่อพาร์ตเมนต์ แต่ท่าทีของยิปซีนั้นกลับไม่ได้คิดมากหรือกังวลตื่นกลัวอะไรเลยเด็กหนุ่มได้เล่าความฝันให้แฟนสาวฟังว่า เพื่อนของเขาคงตายแล้ว ถึงได้มาเข้าฝัน นั่นทำให้พี่ยิปซียิ้มออกมานิดๆยู ฟังพี่นะ ที่ยูฝันแบบนั้นไป มันก็เพราะความห่วงใย ที่สำคัญคือ ความรักไง เมื่อแฟนสาวพูดจบ ทำให้เด็กหนุ่มสารภาพกับแฟนสาวของเขาว่าแท้จริงแล้วเขานั้นรักไอคิวเกินกว่าจะเป็นเพื่อน หญิงสาวหัวเราะพร้อมบอกกับเด็กหนุ่มว่าเธอรู้นานแล้ว รู้ตั้งแต่ก่อนที่เด็กหนุ่มจะขอเธอเป็นแฟนด้วยซ้ำ จำได้ใช่ไหมที่พี่ถามเราว่า แน่ใจหรอ ความรู้สึกนั้นเกิดกับพี่จริงๆ นั่นก็เพราะพี่รู้อยู่แล้ว มีแค่เธอเท่านั้นที่รู้ เมื่อหญิงสาวอธิบายจบแล้วจึงชวนเด็กหนุ่มไปตามหาไอคิวหญิงสาวได้พาไปยังสวนสนุกแห่งหนึ่งที่มีปาร์ตี้เล็กๆอยู่ เมื่อไปถึงที่นั่นเด็กหนุ่มได้มองร่างอันบอบบางที่นั่งอยู่ที่ม้านั่ง รู้ได้ทันทีว่านั่นคือร่างของไอคิวแน่นอน นาทีนั้นเด็กหนุ่มไม่รอช้าวิ่งเข้าไปกอดเพื่อน แต่แล้วพอกอดไปสักพัก เขาก็ต้องค่อยๆคลายอ้อมแขนออกแล้วมองไปตามร่างกายของเพื่อน พบว่ามีรอยช้ำๆรอยแผล และรอยเลือด
ไอคิว นี่ นี่นาย นาย ตายไปแล้วจริงๆงั้นเหรอ
เด็กหนุ่มถามทั้งน้ำตาที่ค่อยๆไหล น้ำเสียงที่สั่นเครือด้วยความรู้สึกเสียใจ นายยังไม่รู้ตัวงั้นสินะ เสียงอันอ่อนโยนของไอคิวที่พูดออกมา สร้างความงุนงงให้กับเด็กหนุ่มเป็นอย่างมาก
แล้วนายหมายความว่ายังไงอะ
คำถามมากมายในหัวของเขาตอนนี้ที่ต้องการคำตอบ และเด็กหนุ่มเองก็ได้หันไปมองพี่ยิปซีเพื่อหวังจะได้คำอธิบาย นาย ฉัน พี่ยิปซี พวกเราน่ะ ตายตั้งแต่วันนั้นแล้ว เมื่อสิ้นประโยคของ ไอ คิว ทำให้ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นย้อนกลับไป หลังจากที่เด็กหนุ่มขอพี่ยิปซีเป็นแฟน ไอคิวได้เดินออกจากร้าน ขณะนั้นมีรถบรรทุกเบรกแตก เข้าชน ไอคิว พุ่งทะลุมาชนยูโน่กับพี่ยิปซีและคนอื่นๆในร้านเสียชีวิตไปหลายคน เมื่อได้รู้เหตุการณ์ทั้งหมด เด็กหนุ่มได้เพียงร้องไห้กอดกับไอคิว ณที่ตรงนั้น เฮ้ย ยูโน่ ยูโน่ตื่น เฮ้ย ยูโน่ เมื่อเด็กหนุ่มลืมตาตื่นขึ้นมา พบว่าเขานั้นกำลังนอนหมดสติอยู่ที่คาเฟ่ และมีไอคิวกำลังตบหน้าเขาอยู่ นายเป็นอะไรอะยู ไอคิวกำลังปลุกเขาให้ตื่น เพราะในตอนนี้มีคนมากมายกำลังยืนมุงดูอยู่
เกิดเกิดอะไรขึ้นอะ
ยูโน่ก็กำลังมึนงงกับสถานการณ์ในตอนนี้ ก็เมื่อกี้นายกำลังจะพูดอะไรสักอย่างกับพี่ยิปซี แล้วก็บังเอิญมีจิ้งจกเนี่ยหล่นใส่นาย แล้วนายก็ตกใจจนเป็นลมไปกองกับพื้นเนี่ย ไอคิวได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ทำให้รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ที่ขอพี่ยิปซีเป็นแฟน ไปจนถึงเรื่องที่ไอคิวตายนั้น เป็นเพียงแค่ความฝัน และที่จริงแล้ว พี่ยิปซีเป็นเลสเบี้ยน และชวนยูโน่มาทำเซอร์ไพรส์เพื่อที่พี่ยิปซีจะขอหลิงหลิงเพื่อนสาวของเธอเป็นแฟน แต่ยูโน่กลับหมดสติลงไปก่อน ทำให้พี่ยิปซีกับหลิงหลิงได้ช่วยดูอาการของยูโน่แทน ไม่ไหวเลยนะนายเนี่ย <laughs> อ้อ พี่ยิปซีครับ คืนนี้อย่าลืมนัดนะพี่ ไอคิวได้ทวนนัดพร้อมหัวเราะเพื่อนของเขา ก่อนที่จะพยุงร่างอันอ่อนแรงของยูโน่ขึ้นมา
นัด นัดอะไรเหรอ
เด็กหนุ่มที่เพิ่งฟื้น ยังคงงุนงงได้ถามออกไปแบบงงๆ ก็นัดปาร์ตี้ไง พอดีคุยกับพี่ยิปซีเอาไว้ ว่าวันนี้จะไปปาร์ตี้กัน ไหนๆวันนี้ก็วันฮาโลวีนแล้ว ไอคิวพูดด้วยน้ำเสียงที่ร่าเริงมากๆ ตามนิสัยของเขา
อ๋อ งั้นเรื่องปาร์ตี้ เรื่องผีอะไรนั่นน่ะคงเพราะได้ยินพวกเขาคุยกันขณะหมดสติละมั้ง
เสียงความคิดทบทวนในหัวของยูโน่ไปเป็นพักๆ ยูโน่ นายรักฉันจริงเหรอ จู่ๆ เสียงของเพื่อนก็ถามกับเด็กหนุ่ม จนต้องหันกลับไปถามด้วยความสงสัย ทำไมไอคิวถึงรู้ว่าเขานั้นคิดยังไงกับไอคิว ก็นายละเมอลั่นล้านเลยนี่หว่า ว่าคิดยังไงกับฉันอะ ด้วยคำตอบที่ได้จากเพื่อน ทำเอาเด็กหนุ่มเขินจนแทบมุดดินหนี <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น จริงๆ ฉันรู้มานานแล้วล่ะ ตั้งแต่วันที่นายมานั่งจ้องฉันที่เตียง วันนั้นพอนายหลับ นายก็ละเมอบอกชอบฉันทุกอย่างเลย เมื่อเห็นสีหน้าของยูโน่ที่กำลังตกใจ ไอคิวจึงได้หยุดแกล้ง แล้วเล่าความจริงให้ฟัง
ไอคิว ฉันเนี่ย รักนายว่ะ
ในขณะที่ไอคิวกำลังเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟังอยู่นั้น เด็กหนุ่มก็พูดตัดขึ้นมาดื้อๆ พร้อมทั้งกระชากเพื่อนของเขาเข้ามาจูบ เบาๆ ช้าๆ และละมุน ด้วยสัมผัสจูบแรก ทำให้ไอคิวรู้สึกว่าร่างกายนั้นร้อนเผา วูบวาบไปทั้งตัว ก่อนที่ยูโน่จะค่อยๆคลายตัวออก ฉันก็เหมือนกัน อย่าลืมในสิ่งที่พูดนะ ยูโน่ เด็กหนุ่มที่เพิ่งโดนจูบ หัวใจเต้นสั่นระรัว ได้ตอบความรู้สึกออกไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่นั่นคือความรู้สึกที่มี ทั้งคู่สวมกอดกันอีกครั้ง และตัดสินใจจะดูแลกันในฐานะคนรัก หลังจากนี้และตลอดไป
ที่เพิ่งจบไปคือนิยายเสียงเรื่อง เพื่อนรักวันหลอน เจ้าของลิขสิทธิ์และผู้แต่ง น้องกะลาสี อ่านโดย นักพากย์ตั่วเฮียทีม